นำมานวดครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดจนเหนียวนะครับ
อย่าลืมติดตามเรื่องราวไปกับนายแขกวาไรตี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มี วิธีทำแหนมหมูสดมาฝากนะครับ ก็เนื้อหมูนี่จะใช้ในส่วนของสะโพกนะครับ เราก็ต้องเลือกว่ามันมี รอยช้ำอะไรหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็มาล้างน้ำ พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็มาเลาะพวกพังผืดออกนะครับ หั่นเป็นชิ้น ส่วนพังผืดนี่เอาออกให้หมดนะครับ เพราะมันจะเหนียว หั่นเป็นชิ้นนะครับ วันนี้ผมทำ เนื้อหมูครึ่งกิโลนะครับ ใช้เนื้อหมูครึ่งกิโลหั่นออกให้หมดนะครับ เพราะว่ามันจะมันจะเหนียว หลังจากนั้นก็นำไป บดหรือสับนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องบด บดให้ละเอียดนะครับ ครับส่วนหนังหมูก็จะเป็นหนังหมูต้มสุกนะครับ อ่า ก็ หั่นนะครับ หั่นบางๆนะ ไม่ต้องบางมากนะครับ เพราะว่ามันจะได้ความ กรุบเวลาเคี้ยวนะครับ ผมจะใช้หนังอยู่ที่สองร้อยกรัมนะครับ หรือสองขีดนะครับ เนื้อหมูหนึ่งกิโลเอ้ยครึ่งกิโลครับ ไม่ต้องบางมากนะครับ ก็ เวลาเคี้ยวจะได้กรุบๆนะครับ ต่อสำหรับเนื้อหมูนะครับ หลังจากเลาะพังผืดออกแล้วก็ บดให้ละเอียด ก็จะได้ประมาณนี้ครับ กระเทียมก็ใช้กระเทียมจีน แกะกลีบใหม่ๆเลยนะครับ ผมจะใช้เครื่องบด บดให้ละเอียดนะครับ ครับก็จะใช้กระเทียมอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะครับ แล้วก็มี ข้าวสุกนะครับห้าสิบกรัม อันนี้ก็จะไปแช่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ จะใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ผงรสดีผมจะใช้อยู่ที่ เศษสามส่วนสี่ช้อนนะครับ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เอาใหม่ก็ได้ ครับแหนมหมูสดส่วนประกอบก็จะมี สะโพกหมูนะครับเลาะพังผืดออกให้หมด แล้วก็ สับหรือบดให้ละเอียด ครึ่งกิโลนะครับ หนังหมูต้มสุก หั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องบางมากนะครับ เพื่อให้เคี้ยวได้กรุบๆสองร้อยกรัม กระเทียมจีน แกะกลีบไปบดให้ละเอียดนะครับ ห้าสิบกรัม ข้าวสวยนำไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ ห้าสิบกรัม ผงปรุงรส สามส่วนสี่ช้อนโต๊ะครับ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็นำ หมูนะครับ กับเครื่องปรุง ข้าว นำมานวดครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดจนเหนียวนะครับ นวดแรงๆครับบีบให้ให้เม็ดข้าวมันละเอียดไปด้วย ครับพอเริ่มเหนียวแล้วก็ นำนำเอ่อหนังหมูนะครับมาคลุกเคล้า นวดอีกครั้งหนึ่งครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมนูง่ายๆครับ ทำทานเอง สะอาดด้วย สะอาดอร่อย เพราะบางทีไปซื้อ ทานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวิธีทำเขาทำยังไงแต่ที่เราทำเองเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าสะอาดแน่นอน วัตถุดิบแล้วก็ เลือก แบบดีๆนะครับ ครับ พอนวดแล้วก็จะเหนียวเหนียวเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นำไปบรรจุนะครับใส่ถุงจะทำเป็นแหนมตุ้มก็ได้หรืออ่าเป็นแหนมหลอดนะครับก็ตามที่เราชอบ ครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม คลิปต่อไปกันด้วยครับ ผมก็จะทำเป็นแหนมตุ้มนะครับเพราะว่าเราไม่มีถุง ถุงเป็นหลอด ใส่พริกไปด้วย